ทุกท่านเคยสงสัยกันไหมคะว่าทำไมสุนัขประกวดถึงได้ดูขนสวยสุขภาพดีต่างจากสุนัขทั่วๆไป จากประสบการณ์ของใบเตยนะคะ ที่ทำฟาร์มสุนัขประกวดสายพันธุ์ Golden Retriever มายาวนานกว่า 10 ปีทำให้ใบเตยเห็นถึงปัญหาที่เกิดขึ้นในกลุ่มของผู้เลี้ยงสุนัข กลุ่มของฟาร์มสุนัข ไม่ว่าจะเป็นปัญหาในเรื่องของสุขภาพภายใน รวมไปถึงปัญหาด้านความสวยงามภายนอก ซึ่งปัญหาเหล่านี้เนี่ยมักจะเกิดจากจุดเริ่มต้นเล็กๆ นั่นก็คือในเรื่องของอาหารการกินนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะใบเตยเนี่ยศึกษาแล้วก็พัฒนานะคะ จนออกมาเป็นสูตรอาหารเป็นเจเนติกถุงนี้นี่เองค่ะ จุดเด่นของอาหารสุนัขแบรนด์เจเนติกของเรานะคะ คือเราได้มีการคัดสรรนะคะ แล้วก็รวบรวมทั้งสารอาหารและสารบำรุงนะคะ มาไว้ในถุงนี้ถุงเดียวค่ะ ส่วนผสมของเจเนติกสามารถเทียบเท่าแบรนด์นำเข้าได้เลย แต่ว่าเป็นในราคาที่ลูกค้าสามารถจับต้องได้ค่ะ หลังจากการเปิดตัวในเฟสแรกเนี่ยมียอดขายอยู่ที่ราวๆ3ล้านบาท จากแนวโน้มที่เราเนี่ยได้รับกระแสตอบรับเป็นอย่างดี แล้วก็ได้รับความเชื่อมั่นจากกลุ่มของลูกค้าทำให้เราค่อนข้างมั่นใจนะคะว่าธุรกิจของเราเนี่ยจะยังอยู่ในตลาดได้อีกยาวนานตราบเท่าที่มนุษย์เราเนี่ยจะยังเลี้ยงสุนัขอยู่ค่ะ วันนี้นะคะขอเชิญชวน shark ทุกท่านนะคะ กับเงินลงทุน 5 ล้านบาท แลกกับหุ้น 20% ค่ะ
นี่เป็นเฉพาะสำหรับพันธุ์เดียวหรือได้ทุกพันธุ์ฮะเนี่ย
อาหารสามารถทานได้ทุกสายพันธุ์ค่ะ
เห็นมีแต่ Golden Retriever ที่บอกว่ากินได้ทุกอันนี้คือเอาอาหารของ Golden มาให้หมาทุกตัวก็กินได้ครับ พอทำ packaging แบบนี้มันก็ทำให้คนซื้อก็จะซื้อให้แต่ Golden Retriever กินไง
เพราะเป็นคำถามแรกเลยที่ถามเนี่ย
ที่เป็นน้องโกลเด้นเนี่ยเพราะว่าน้องโกลเด้นน้องเคลลี่เนี่ยเป็นสุนัขอันดับหนึ่งในสายพันธุ์ Golden Retriever เราก็เลยเอามาขึ้นปกนะครับ
ธุรกิจดั้งเดิมเนี่ยคือทำฟาร์ม โกลเด้นใช่ไหมครับทีนี้อันนั้นทำมากี่ปีแล้วครับผม
10 ปีค่ะ
เรามีแผนการวางตลาดยังไงบ้างครับ
เราก็คือจะเจาะกลุ่มของลูกค้าที่เป็นลูกค้าฟาร์มประกวดสุนัขทั่วประเทศไทยก็คือลูกสุนัขเกิดจากฟาร์มพอฟาร์มเนี่ยส่งลูกสุนัขไปยังลูกค้าอาหารของเราอะค่ะก็จะถูกส่งต่อไปยังลูกค้าด้วยเช่นกันเราก็เลยเลือกที่จะเจาะกลุ่มฟาร์มก่อนเป็นอันดับแรกแล้วต่อมาค่ะเราก็เริ่มมีเข้าออนไลน์แล้วก็มีออฟไลน์ไม่ว่าจะเป็น pet shop โรงพยาบาลสัตว์ต่างๆ hotel pet friendly ค่ะในเฟสถัดๆไปอะค่ะเราก็มีวางแผนว่าสร้างโรงงานเป็นของตัวเองค่ะ
ที่คุณพูดว่าสวยข้างในแล้วก็สวยข้างนอกด้วย สมัครหมา
อาหารบางแบรนด์อาจจะให้ผลลัพธ์ในด้านของขนสวยอย่างเดียว แต่อย่างของเราอะค่ะเรา concern ทั้งสุขภาพภายในมีทั้งส่วนผสมที่ช่วยในเรื่องของการบำรุงเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับน้องหมา ส่วนของสุขภาพภายนอกก็คือจะเป็นในเรื่องของความสวยงาม อย่างที่ทุกท่านเห็นนะคะ อันนี้คือเป็นน้องหมาที่ทานจริง ส่วนใหญ่ที่ทานก็จะเป็นน้องหมาที่ได้รางวัล top top ของ breed
สวยทั้งข้างนอกสุขภาพดีทั้งข้างใน การที่เราทำได้อย่างนี้มันทำให้ต้นทุนเราสูงกว่าคนอื่นแล้ว margin เราลดหรือเปล่าฮะ
ก็มีส่วนค่ะ
ถุงเท่าไหร่ครับเนี่ย
ถุงสีทองที่ Shark เต้ถือ 2.27 กิโลกรัมเนี่ยจะอยู่ที่525 บาทส่วนตัวสีเขียวเนี่ย 2.27 กิโลกรัมเท่ากันจะอยู่ที่379 บาท
รายได้อยู่ประมาณเท่าไหร่
ปีที่แล้วนะครับสินค้าตัวแรกเนี่ยเราออกมาในเดือนตุลาคมเดือนตุลาคมเดือนแรกเนี่ยเราขายได้เพียง 60,000 บาทปีนี้เนี่ยปิดงบครึ่งปีที่ 2,600,000 บาท
แล้วกำไรอยู่เท่าไหร่ครับ
ตอนนี้เรียนตรงๆว่ายังไม่ได้ถึงจุด break even ย้อนกลับไปที่ปีที่แล้วเนี่ยตอนที่เปิดตัวเนี่ยเดือนแรกขาย 60,000 บาทเดือนที่2ขาย 80,000 เดือนที่3ขาย 120,000 นั่นหมายความว่า3เดือนสุดท้ายเนี่ยเราขายเพียง 260,000 270,000 นะครับ แต่พลิกมาเดือน1เนี่ยเริ่มมีคนรู้จักเรามากขึ้นเราเริ่มรักษายอดขายที่ราวๆ 3-5 แสนจนเรามาปิด new high เมื่อเดือนที่แล้วนะครับ 550,000 จุด break even จะอยู่ที่ประมาณ 800,000 บาทนะครับเราคิดว่าเราจะ reach จุด break even ได้ภายใน1หรือ2เดือนนี้ครับ
เคยรู้มูลค่าตลาดไหม
ถ้าเป็นมูลค่ารวมเนี่ยจะเกือบ 100,000 ล้านแต่ว่าถ้าเป็นตัว dry kibble เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 30,000 ล้านบาท
30,000 ล้าน เรามีความคิดว่าจะ capture สักเท่าไหร่
เราตั้งเป้าภายใน3ปีแรกเนี่ยเราจะ reach ที่50ล้านให้ได้
ต่อปี
ต่อปีครับ
ถ้า 50 ล้านเราจะมี margin เท่าไหร่
Margin ประมาณ 30% เน็ตครับ
เท่ากับเราจะกำไร 15 ล้านต่อปี มูลค่าบริษัท 25 ล้านเนี่ย เราคิด 25 ล้านมาจากไหน
ที่มาที่ไป
ทรัพย์สินนะครับที่เป็นของบริษัทก็จะเป็นสต็อกแหละครับสต็อกตอนนี้มีสต็อกอยู่ในมือล้านประมาณ 1.5 ล้านนะครับใน value
มูลค่าอยู่ประมาณ 1.5 ล้านโอเค
ทุนจดทะเบียนบริษัท5ล้านบาทนะครับแล้วก็จะมีน้องหมาที่เป็นทรัพย์สินของบริษัท
เอามีหมาด้วยเอาให้ชัดเจนนะเอาสิ่งที่เรามาขายวันนี้ด้วยมูลค่า5ล้านบาทเนี่ยฟาร์มนี่เกี่ยวข้องหรือเปล่า
ไม่เกี่ยวข้องกับฟาร์มแต่ว่าน้องหมาที่มาโชว์ตัววันนี้ครับเป็นทรัพย์สินของบริษัทที่เทคขึ้นมาจากฟาร์มครับ
หมายถึงว่าหมาอยู่ในบริษัทนี้เหรอ
ครับเฉพาะหมาที่มาโชว์ครับ
เฉพาะหมาที่มาคือ 3-4 ตัวนี้
ใช่ครับ
โอเคได้เอาไปโอเคก็ดี
ผมลงไป 5 ล้านเนี่ย จะคืนทุนเมื่อไหร่
ภายใน3ปี
ไม่ใช่คืน 5 ล้านนะ คุณต้องทำได้ 25 นะ
ครับภายใน3ปีเพราะว่าเราตั้งเป้าที่50ล้านแล้วก็เราวางแผนว่าปีหน้าเราอยากจะแตะที่หลัก10ล้าน
ใน Shark Tank Thailand Season 5 มีเงินลงทุนจาก Shark รวมทั้งสิ้น 308ล้าน5แสนบาท และถ้าคุณอยากเติบโตในการทำธุรกิจ อยากมีconnection ที่ดีในการต่อยอดธุรกิจ นี่คือโอกาสสำคัญที่จะทำให้ธุรกิจของคุณก้าวเดินไปข้างหน้า กับ Shark Tank Thailand เปิดรับสมัครแล้วทั้ง www.sharktankthailand.com